สวัสดีครับ ผมกดเมืองนํ้าดำครับ นี่เอาไดโนเสาร์ครับ ออกมาซ้อมวันบางๆครับ ในรอบหลายๆเดือนครับ เรียบร้อยเลยครับ เมื่อกี้ถ่ายบ่ทันหรอกครับ โอ้ เสียดาย เนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งครับ นกป่าเป็นนกเสียง น่าจะเป็นเสียงกลางเลยครับ นกป่าน่ะ แต่บางคนก็อาจจะว่าเสียงใหญ่ครับ มาจากเฮ็ดเวียกก็เลยเอาออกมาซ้อมครับไดโนเสาร์ เนี่ย ผมก็บ่คิดว่ามันสิเข้ามาเข้าดอก เข้าแล้วก็มาอยู่หน้านี่แหละครับ นี่แหละ มาให้อาหารหมูอยู่เมื่อกี้ก็เลยออกมาได้ยินเสียงคู่พอดี ว่ามันสิบ่เข้าซ้ำ มาเบิ่งครับนกป่าเสียงใหญ่ครับ ตามที่ผมว่าเป็นนกเสียงใหญ่ครับ นกป่าตัวนี้ แต่บางหลายๆอาจจะว่าเป็นนกเสียงกลางจังซี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาลงมาให้เบิ่งครับ หาหม่องวางกล้องนะครับ ก็คือว่าครับ บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาอันนี้ครับ ก็เลยบ่ได้เตรียมตัว ทุลักทุเลจักหน่อยครับ มันบ่ได้เอาเตรียมมาอิหยังเลย แค่มันเอาออกมาซ้อมซื่อๆ บังเอิญนกป่าผัดมาถืกซื่อๆครับ ทุลักทุเลจักหน่อยครับ เพราะว่าบังเอิญเอาออกมาซื่อๆครับ บ่ได้ตั้งใจ ก็เลยบ่มีอุปกรณ์หยังมาเลย ตั้งบาดนี้ ขาดสิได้ก็ได้ง่ายๆครับ โอ้ย พยายามไปต่อต่ออยู่เบิดมื้อเบิดเว็นก็บ่ถืก สิบ่ได้ก็ได้ เนี่ยครับ โอ้ ถือว่างามครับ โอ้ นกป่านี่งามครับตัวนี้ บ่คิดว่าสิมาถืกได้ครับ เบิ่งพะเนียดพะเนิดยังก็บ่ได้พางบ่ได้หยังเลย แค่พางไว้แต่โดนแหละครับ เสร็จเวียกจากงานยกอ้อย ผมก็เลยออกมาซื่อๆนี่ ออกมาให้อาหารหมู แล้วผมก็เอานกออกมาไว้นาพร้อมครับ เอานกออกมาไว้นาพร้อม ได้ยินเสียงขันอยู่นี่ครับนี่ พอผมเอานกมาใส่นี่ปุ๊บ จักหนีไปไสครับ พอคราวหนึ่งก็มา บ่เป็นตาเหยียบซ้ำมึงนี่ บัดตอนเฮ็ดดีๆ โอ้ย จักพางจักอีหยังจักกัน นั่นก็บ่เข้ามาใกล้ อันสิได้ก็ได้ง่ายๆ แต่ว่างามครับ นกตัวนี้งามงามอยู่ ถือว่างามเลยแหละ ครับ ไดโนเสาร์ เสาร์กลายเป็นนกพิการไปแล้วครับ ไดโนเสาร์ก็ได้ หนูเข้ากรงเทื่อหนึ่ง ถืกเหยี่ยวเข้าเทื่อหนึ่ง ไดโนเสาร์ งามครับตัวนี้ครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ก็หลายๆคน หลายๆ เอฟซีก็อาจจะถามถึงว่าหายไปไส บ่ได้หายไปไสครับ ยาก บ่ได้มีเวลาครับ พอมีเวลาก็ตอนแรกก็มาให้อาหารหมูซื่อๆ บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาต่อครับ ก็เลยเอาเห็นไดโนเสาร์ขันดี เห็นมีนกป่ามาอยู่แถวนี้ก็เลยเอาออกมาขึ้นซื่อๆครับ มันบังเอิญได้ครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ